และสถานที่แรกของเรานะครับ คือตลาดนัดเปิดท้าย
เปิดทำการทุกวันจันทร์และวันพฤหัส และเราจะและเราสองคนจะพาไปเดินชมตลาดกันนะครับ
สถานที่ที่สองของเรานะครับ คือสถานีรถไฟท่าเรือ ซึ่งเป็นสถานีรถไฟระดับชั้นที่หนึ่ง ระยะทางห่างจากสถานีกรุงเทพประมาณ หนึ่งร้อยสอง กิโลเมตร
และสถานที่ที่สามของเรานะครับ คือโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล โรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองสี่เจ็ดเก้า โดยอาศัยศาลาการเปรียญของวัดหนองแห้ว เป็นที่ทำการเรียนการสอน ห้องเรียนทั้งหมดมีจำนวนหนึ่งห้อง นักเรียนทั้งหมดมีจำนวน ยี่สิบห้า คน และมีครูใหญ่คือนายจรัญ ตาบโกไสย กระทรวงศึกษาธิการได้ตั้งชื่อโรงเรียนนี้ว่าโรงเรียนประจำอำเภอท่าเรือ โดยมีอักษรย่อ อยหกครับ
ในปีพศ สองพั พันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้รับงบประมาณในการสร้างอาคารเรียน สามพันห้าร้อย บาท สร้างอาคารในที่ดินวัดหนองแห้ว การรถไฟ และนายเจริญ โอสถสงเคราะห์ ในพื้นที่ สาม ไร่ หนึ่ง งาน เจ็ด ตารางวา แต่งบประมาณไม่เพียงพอ หม่อมเจ้านิตยากรวรวรรณ ทรงเป็นธุระในการสร้างอาคารเรียนจนเสร็จ และได้ย้ายจากศาลาการประเรียนวัดหนองแห้ว มายังอาคารใหม่ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนประจำอำเภอท่าเรือนิตยานุกูล ตามพระนามของหม่อมเจ้านิตยากรวรวรรณ องค์อุปถัมภ์โรงเรียน ในปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ และได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนท่าเรือนิตยานุกูล จนถึงปัจจุบัน
และสะพานดำที่อยู่ข้างหลังเราในตอนนี้นะครับ ชื่อว่าสะพานจักรี เป็นสะพานพระราชทานแห่งแรกของรถไฟสายเหนือ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และซ่อมสร้างเสร็จเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสิบห้า มีความยาวทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม เมตรครับ และสถานที่สุดท้ายของเรานะครับ คือตลาดโต้รุ่งท่าเรือ เปิดทำการทุกวันครับ